ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกแปด ลาวพัฒนาออก สี่หนึ่งเก้าหก แปดหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกเก้าหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากันหลุดแต่พี่น้องเขาตะเลขวิ่งนะครับ นะพี่น้อง วันพุธที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้าก็มาทั้งสองตัวพี่น้องแต่ว่าหลักนี่หลุดพี่น้องเนี่ย สองสามสี่นี่บ่มาจักตัวเลย นะครับ แปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ออกแปดหนึ่งเก้าหกพี่น้อง ครับ อ่ะวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นไหนมาตัวใดนะครับ ครับวันศุกร์ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดห้ากับหกพี่น้อง ชุดวินพี่น้อง ชุดวิน สี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์พี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ห้าแปด ห้าศูนย์ หกแปด หกศูนย์นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะก็มีตกกันนะพี่น้องเด้อ กันสี่ สี่แปด สี่แปดสี่เก้าพี่น้อง เอาคอยเขาคอยปังปังเด้องวดนี้เซียนหนองคาย ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบแสดงเขาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดห้ากับหกพี่น้องชุดเต็มชุดวิ่นมันก็สี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์นะพี่น้องเนาะ หกเก้าไม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์หกแปดหกเก้าหกศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับเน้นห้าแปดห้าศูนย์หกแปดหกศูนย์ กันสี่แปดสี่เก้านะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆนะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม